ดีมันแสดงออกที่ไหนสีหน้าและแววตา คนอารมณ์ดีหน้าสดชื่นแจ่มใส แม้จะได้แค่หัวสักวันละนาทีสองนาทีมันก็ทำให้อะไรอย่างหลายๆอย่างในร่างกายดีขึ้นเปิ้ลบอกว่ายิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส แต่ถ้าไปยิ้มวันค่ำโหงยาประสาท คนอารมณ์ดีสัตดาพี่น้องหันยังเป็นแง่ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าตาสดชื่นหน้าจาตาแจ่มใสยิ่งคนเฒ่าสัตดาพี่น้องอายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบอีนะอยู่ในหน้าตาอมยิ้มลูกหลานฮัก คนบักเก่าคนห้องคนเฒ่าหน้าจุ่มหน้ามีเมตตายิ่งกำปากกำจ๋าอูม่วนจ๋าหวานเป็นศีลเป็นธรรมลูกหลานซ้ำฮักหน้ามีเมตตากำปากกำจ๋าเป็นศีลเป็นธรรมลูกหลานอยากเข้าใกล้อยากเอาใจอยากอยู่ใกล้อยากดูแลเอาใจใส่ สุมาเถอะบางคนงามหน่อยก็มาหายแปลงหน้างออย่างปากหักนะบ่เนาะ แก่นตายังหนุ่ยมะนาวนะพอก้านคอยาวอย่างปากตาแก่งโหกหัวปุ๊ชุนบุญอย่างโป้แย่เนี่ยพอเนาะ เนื้อก็บางามปากก็บะม่วนอย่างไผจะไปใครเข้าใกล้ ลองเปิ้นมาเข้าใกล้กระดาเปิ้นเมาใจใส่ลองเปิ้นเข้าใกล้กับหาว่าเปิ้นมาอาเบียดมาเบียนจะมาก่อเงินขอทองไผจะไปใครเข้าสู่ลงหา ดังนั้นจิตใจคนเราเป็นสิ่งสำคัญใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจดีเฮือตามได้บุญฮักษาศีลเกิดอานิสงส์ จิตใจคนเราสัตดาเป็นน้องดกไปสี่ทุ่มแล้วยังยังยังสักอย่างนะ เอ๊บ้านดังเพเปิ้นตึงใจกว้างจ้ะ สองเดียวก็จะสองเดียวนะกำเดียวนะ พี่น้องศรัทธาทุกท่านคนเมืองเฮานี่ถืออย่าง ถือเรื่องอายุ อายุโจรก็ได้ยินก่อนสามเจ็ดเอ็ดเก้า ลองอายุตกสามเจ็ดเอ็ดเก้าคนเฮาจังว่าได้หูปีนี้ปีหนึ่งเนอะ มีเคราะห์ ลองบ่เกิดกับตัวเก่าก็เกิดกับลูกกับเต้าบ้านกับบ้านกับจองทรัพย์สินสิ่งของบ่ได้เจ็บได้ตายก็มีอันต้องมีอันเป็นไปบ่นักก็น้อยอายุจน มีอีแม่คนหนึ่ง อายุตกเจ็ดสิบเอ็ดโอ้บ่ม่วนใจปีนี้เป็นอย่างมุวันนั้นลดฉลด วันนั้นย่ำข้าได้บะแลดวันซืนงูเข้าบ้านจะเป็นเคราะห์นักเคราะห์เบาอย่างมุแล้วคนเมืองเฮาสตาพี่น้องเวลามีเคราะห์ต้องหาวิธีการปล่อยเคราะห์หรือระบายเคราะห์ออก การจะปล่อยเคราะห์หรือระบายเคราะห์ออกสตาพี่น้อง คนเมืองเฮามีความเชื่อหลายอย่างแต่ว่าวันซืนเดือนยี่เป็งไผ่พอพ่อง ปล่อยกลมลอยขึ้นฟ้า การปล่อยโคมลอยขึ้นฟ้าสตาพี่น้องนั่นคือการปล่อยเคราะห์ของคนเมืองเขาโคมลอยขึ้นฟ้าเราไปตกที่ไหน ถ้าไผ่ไปเก็บละอ่อนไปเล่นเขาจ้างด่าละอ่อนว่าไหนจะไปไปเก็บเปิ้นปล่อยเคราะห์ที่ไหนที่เบามาตกเนี่ยเอาเคราะห์เข้าตัวแม่งอ อีแม่คนเนี่ยก็มีใจค่อยปล่อยกลมปล่อยเคราะห์ไปใส่บาตรวันศีลที่วัดกับตุ๊เจ้า แปลงโคมลอยก่อแปลงกะแกนเท่าไหนแก่นร้อยถ้าใส่บัตรทบบอกไฟตัวร้อยห้าสิบอีแม่เอาแก่นร้อยห้าสิบเขียนชื่อให้อีแม่กำอีแม่เขียนชื่อมจ้าง ตุ๊เจ้าเอาปากกาหัวหลวงหลวงไอ้ฟังแจกแต่วางนี่ก่อนแจกมาแล้วกัน ไผ่ห้ามลูกตัวหนึ่งจบตัวนะ เราฟังเรื่องนี้จบเราก็ลุก เดี๋ยวมันจะบัดปฏิปต่อตึกไหนละมุเดียวเนี่ย เอาจกใส่ก่อนกะ โอ้ตะกี้หันกำใบปัน ยังแขวนหน่อยยังได้ร้อยแล้ว กุ้มกับขนมละอ่อนละ เขียนชื่อให้แม่กำเนิดตู้เจ้าเก่าปากกาไม่จิกหัวหลงหลวงนะเขียนชื่อติดคุณแม่นามสกุลสะเดาะนพเคราะห์ตานหาเจ้ากรรมนายเวรตานหานพฆาตตั้งเก้าตานสปะวตานอเสวยไปหน้า ก่อนจะปล่อยอีแม่ขอที่ฐานกำเนิดยกกลมใส่ในขันดอกยกจะลดหน้าผากสาธุเคาะชิบเคาะหายเคาะตายเคาะวายเคาะเมื่อเจ้าเคาะเมื่อง่ายเคาะเมื่อควายใบล่าเคาะเกิดปีหลังอย่ามาอยู่ท่าเคาะเกิดปีหน้าอย่าได้มาอยู่ติดเคาะพิษไหลหลังก็เหลือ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 เป่าใส่กลมมัน ตู้เจ้าเอากลมไปโฮมควันปดตตึงแล้วบอกปล่อยขึ้นฟ้าปุ้งขึ้นอย่างจรวดนี่ บะทบบอกไฟแตกลุบลับลุบลับปล่อยห่างดังพึบกลางฟ้าปุ่นคนสะก้อนเปิ้นตีกองตีกองส่งกลมเนาะอีแม่นี่ก็ฟ้อนโดยก้นไปละเนอเคาะอีแม่ไปโดยคมปุ่นละเนอไปตกเมืองเจ๊กเมืองม่านจะไปปีกมาเนออุ้ยลูกม่วนใจขนาดได้ปล่อยเคาะยิ้มวันค่ำวันนั้นมีความสุขสบายใจ กินข้าวก็ลำกินน้ำก็ลงเปิ้นจวนฟังธรรมกี่ผูกฟังได้เปิ้นมดในวัดปิ๊กบ้าน ห่อเข้าไปกินขำวัดนะ เปิ้นฟังธรรมกี่ผูกนั่งฟังแต่เปิ้นวันนั้นม่วนใจยิ้มแย้มแจ่มใสเจ้นสามโมงไปทำผูกสุดท้ายจบอ้าวมีธรรมแล้วเนาะเขาปิ๊กกันก่อนบ่เบิดมาค่ำก็มาฟังอานิสงส์ปฏิโกมไฟมาค่ำลวดจุจุดธูปจุดเตียนปูจาพระเจ้านอปิ๊กบ้านอาบน้ำอาบท่ากันก่อน มีความสุขต่อยสลุงป้อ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 งปิ๊กบ้าน ไปถึงบ้านยูประตูเล็กคลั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 กลูกอยู่ในบ้านเอิญอ่ะอีแม่ ไปไหนมาวันค่ำ ไปวัด เมาก็วัดก็วาแต่หูเรื่องหูเรา ก้มลอยไปมั่วโต๊ะหลังคาบ้านเขาเนี่ยอีหวะ เอาอีน้อยก็แล้วมึงจะมาขึ้นพออีน้อยเอาขันไดกายตีนใจคาจักกลมมาอีแม่ จื้ออีแม่ติดต้นบนอ้าวตายแล้วกูปล่อยเคาะปล่อยไปปล่อยเน่ามาตกบ้านตัวเก่าเคาะกับมานี่มดอะกะอี มีก็ปล่อยบ่มีกูก็ปล่อยมาลงที่เดียวกับมดจักกลมมาอีน้อยตบดีๆเอาใส่ขันดอกจะไปฮือซีกนะอีเอารถออกส่งให้แม่ไปวัด อีแม่จะไปวัดยังอย่างแหมก็ลูกวัดมาประเดียวเออไปเถอะจะไปปากนี่วะ บกองรถเครื่องเข้าไปถึงวัดยืนฮือสิ้นมาแยงอยู่หน้าโหงตู้เจ้า ตู้เจ้าอยู่หน้าโหงนั้นตู้เจ้าอยู่บนโหงส่องพ่อโห อีแม่นี่มาเมื่อค่ำแต่เจ้าปูจากลมลอยมาเมื่อแรงให้เจ้าปูจากลมไฟ อันตู้นี่ก็กลัวไม่ได้ขายกลม ลงกุฏิอย่ามาดันหันหน้านะกลมไฟแกนสี่สิบเนาะกลมได้ขาย เออไปกลมฟงกลมไฟอย่างกลมลอยตู้เจ้าอ่ะพ่อบักคามไม่ไปไหนก็อีแม่ปล่อยเคาะครับกลมปล่อยไปปล่อยเงาไปแถวไหนแผ่เบาปีกมาตกบ้านอีแม่เคาะมากมาบ้านอีแม่หมดกาแล้วจะฮื้อตู้เจ้าอย่างไรเอากระกลมคืนมาอีวะ มันหมายความว่าอย่างไรเอากลมขี้ซากมาแลกตังค์ใหม่เปิ้นปิกร้อยห้าสิบกูพุทธตื่นก็บรทบแหมห้าสิบบาทก่อนวะฮะ แล้วกลมเก่าอย่าไปขายให้ไผอีก เนี่ยตัวเก่าตาลทำบุญไปแล้วอ่ะพี่น้องศรัทธายังมีใจยึดใจห่วงมันจึงบ่เกิดบุญเกิดกุศลดังนั้นพี่น้องศรัทธาทุกท่านการที่เราตั้งมั่นตั้งใจทำคุณงามความดีเจ้าหวังเดียวไล่คนหนาวสักคนก็ได้หลายนะคืนนี้นะหลายงีบ ก็มาได้มีจบไปสี่ทุ่มนะพอล้อหนาวก็หนาวนี่นะ พี่น้องศรัทธาทุกท่านออกบ้านออกจองมาต้องได้ ได้ที่นี้ก็คือได้ความดีเข้าสู่ชีวิตตุ๊เจ้าเทศธรรมเนี่ยมีตึงกำแต่มีตึงกำเล่นมีตึงกำที่เกิดประโยชน์จุกันไข้หัวบ่ได้ บ่เกิดประโยชน์อย่างจากการไข้หัวนอกจากอารมณ์ดีขึ้นแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลมันต้องมีพ่องศรัทธาพี่น้องฟังไปแล้วไปเตือนใจตัวเก่า แม้เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยฟังไปแล้วเกิดแง่คิดเตือนใจเออมันแต่อย่างเพิ่นว่า เฮาผิดตรงนี้แก้ไขแม้ทำตัวเก่าให้ดีขึ้นเพียงเล็กน้อยมันเกิดบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับตัวเฮาเกิดขึ้นกับตัวเจ้าเกิดขึ้นกับทุกคนแค่ทำความดีเพียงเล็กน้อยไผมีข้อผิดพลาดแก้ไขให้มันดีขึ้น ไผมีสิ่งที่บ่ดีเอาทิ้งขว้างเสาะความดีใส่ตัวไผทำความดีแล้วทำให้มันดียิ่งขึ้นไปเห็นบอกว่าจะตั้งกายตั้งวาจาตั้งจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างก็ตามทำให้มันดีขึ้นนั้นคือเกิดบุญเกิดกุศลโอกาสค่ำคืนนี้สนองเจตนารมณ์ของคณะสงฆ์และคณะศรัทธาพี่น้องจาก อำเภอแม่สวยทุกผู้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลทำคุณงามความดีหยัดน้ำฟังธรรมน้อมนำคุณงามความดีเกือบลืมไปละขันดอกมินิสองใบอยู่ อันไผ่จะจกตันอยู่เนอมาจกเตือนนะ นี่ซอสักหน่อยเอาสตังค์ดีก็หา หันเข้าท่าบ่หันมา อันศรัทธาพี่น้องทั้งหลาย พูดถึงเรื่องซอนี่นะ มันต้องมีขันตั้ง อันนี้คือกันทำ คนละอันกันนะ ขันตั้งมินิอีวะ พี่น้องศรัทธาทุกท่าน ก็ได้จะปั่นปอนเป็นกำซอ ไผ่เขาได้บุญนักก็จะซอให้ฟังในกรรมเนาะ อันนี้ตู้เจ้าเขียนกำซอขึ้นมาเนอศรัทธาพี่น้อง บ่เคยว่าที่ไหนกำเตื้อ มาว่าที่ปะเหี่ยวแม่สวยเนี่ยเป็นครั้งที่แปด เป็นซอปั่นปอนศรัทธาพี่น้อง อันนั้นคือกันขันตั้งยังซอเนอไผ่ใครได้ปอนดีๆก็ตั้งจิตตั้งใจเอาเนอศรัทธาพี่น้องปอนดีบุญดีจะเกิดขึ้นเกิดที่ จิตของเฮาดีจิตดีย่อมได้ดีจิตคิดชั่วก็ย่อมได้ชั่วดังนั้นไผ่ก็ตามได้รับปอนไปแล้วให้นำไปคิดให้นำไปใจให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องศีลเรื่องธรรม หัวใจข้าก็ยังมาหมอนข้าจะเล่ากำปอนออกมาบอกมาปันนับดูเนื้อคนอยู่คนฟังข้าจะปันเหมือนกันเฮือพ่อเท่าแม่เท่าเฮือดไตละบะโตกยุงคบเปิ้นบะเก๋ามันถึงเวลากันเมื่อแต่เจ้า จะปั่นปอนเฮือพ่อเท่าแม่เท่าเฮือได้เหมือนกันทุกคน ไปแถวไหนล่ะตึงงานอยู่กลาง ตึงน้อยแล้วก็ยางตึงใหญ่ก็ตึงเจ้าตึงไพร่ขอให้ได้เหมือนกันตั้งแต่นี้ฮือมีสุขสามประการอยู่สบายงันและแม่เหลืองเข้ามินสองแคววังจอมไข่อำเภอแม่สวยขอฮือร่ำฮือรวยกันทุกคน จีม และน้อง จีมและน้องเราไปตึงหันอยู่ฮะ ตั้งนี้ต่อไปไปนาพี่น้องเจ้าข้าจะไปเจ็บเป็นอย่างขอฮืออยู่ดีแล้วก็กินลำสุขสบายลำก็ตึงน้อยตึงใหญ่ตึงบ่าวว่าภัยคนใดตึงยิงตึงใจก็ตึงเจ้าตึงไพร่เมื่อปั่นปอนแล้วก็ฮือได้พับไขว้เหมือนกันทุกคน ตั้งนี้ต่อไปไปนาขออายุมันนับขวัญยืนยาวกำปอนนี้ขอบอกกล่าวข้าจะปั่นไว้เป็นกำดีอย่างอันขออายุมันนับขวัญยืนยาวอย่างปอนตู้เจ้าแม่ริมว่าไว้ จีม และน้อง จีมและน้องแหมกำกะลั่งไปเผาไปแผ่วปุ้นกับเก้าไม้ไปอยู่กันเนาะ ถ้าแบบแผ่วเขาเขาน้อยใจเนื้อบูเก้าไม้ปุ้นนะ จะบอกชื่อก็ยังมาเป็นกำกึดอุ้ยดีอุ้ยพุดอุ้ยแก้วอุ้ยจันอุ้ยมูลอุ้ยมากะอุ้ยแล่อุ้ยคำข้าจะปั่นเหมือนกันตึงตั้งเหนือตั้งใต้ ตึงจะปากเป็นมนตึงบะพ่นเป็นไฟกำปอนตู้เจ้าเจียงใหม่ ตัวข้าจะปั่นฮือค่อยๆแล้วฮือใดปอนเป็นมงคล กำปอนตุเจ้าจ้างซอเต็มใจแต่น้อยยังมอได้เบาบอดน้ำพึกป่านึ่งกับยอดบะกอกมันอย่างมาสอบก็ตึงเปิ้นตึงตัวปั่นปอนเสร็จแล้วเขาจะยิ้มไข่หัวตึงเปิ้นตึงตัวตึงไหลปุ้นกับลายเพ จีม และน้อง ย่ำแผ่วไหลปุ้นเตือบอ เขาถึงลุกมาจ้ะ หันเปิ้นเตียวหานี่เขาเอาเปิ้นไปหาคำตี้พวกเขาเนาะขอไปแถวเก้าไม้ลายปุ้นเนอะที่ไฟแจ้งๆปุ้นนะมัน พ่อเจ้ากับตังแม่เจ้าบ่าวว่าคนเท่าแล้วก็คนกลางข้าขอฮือได้กำปอนเหมือนกันอนุโมทนาแล้วกาเนอเจ้าอันบอกว่าห้างบ่าวสาวจีคนใดแล้วก็ดีละเหมือนกันแต่เราขอฮือได้ปอนนะตึงหนุ่มตึงเท่ากับหมู่ที่ใดมาฟัง ตั้งนี้ต่อไปไปนาพี่น้องเจ้าข้าจะไปเจ็บเป็นอย่างขอฮือสุขสามประการอยู่ม่วนกินวานาจุคนพี่น้องตุเจ้าแม่ริมเตดทำจบแล้วจะมานั่งปั่นป้อนขอฮือศรัทธาหลับนอนสบาย ย่ำแผ่วเตื้อปูนอ่ะ ขอให้อยู่ดีสบาย ขอให้มีโชคมีใจ ได้หวยคนใบสองใบ ขอให้อย่ามีโรคมีภัย อย่าได้เจ็บได้ป่วยไปแผ่วละ นี่แหละนอ น้อมและนำอ๋อเนาะ หอมปากหอมคอนั่งเขียนตะวันซืนนี่ยังมาข้องแดดเดียวเนาะ อนุโมทนาบุญกับศรัทธาพี่น้องทุกท่านเน้อบุญใดกุศลใดทำร่วมกันขอจงเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นตบะเตจะปกปักรักษาเฮาท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขมีจบมีใจอายุมั่นขวัญยืนสิ่งใดเป็นความดีเอาเข้าไว้ในใจสิ่งใดบดีเป็นกำเล่นกำหนัวเอาขว้างเอาทิ้งไปไม่ต้องไปใส่ใจมันขอบุญกุศลที่เราทำร่วมกันคืนนี้จงปกปักรักษาเฮาตลอดไปนำสัจธรรมคำสอนตั้งไว้แต่ข้างต้นว่าอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังการตั้งตนไว้ในที่อันสมควรเป็นมงคลอย่างยิ่งสมควรแก่กาลและเวลาขอยุติลง ตึงต้นตึงจบแล้วก็ไฟนี่นะตา เป็นอีอีทกาฟ้ากาฟืนนี่นะ วันนั้นไปเตะที่แม่แตงกันอย่างเงี้ยไฟดับ บกองไฟดับปุ๊บ เขาจะย่องปิกกะ ไฟแม่บดีมีติ่นขั้นใดบุญ แล้วมันจะไปมันได้ติ้วสั่งลงเลยบอกน้องสักแท้ผมงูคิงมาเอาแล้วเนาะจบกันนี้จบแต่แต่ละไฟฟังดับเตือนขอจบดีๆงามๆก่อนนิทธิตังขีญาสังวันนานาวิเศษจางเหตุธรรมเตส อันถามหน่อยวันผูกเอาไผ่มาเทศอ่ะ ถ้าตุลุงซักมาอย่างอีบัดได้เนอร์ อย่าไปอุ้มมังแป้วันหือมันว่า บุญรักษา